กระป๋องดู โอ้โห ต้องบอกว่าแรงมาก สวัสดีครับวันนี้ก็จะรีวิวตัวพัดลมพลังเทอร์โบหรือ Jet Fan นะครับซึ่งให้แรงลมสูงถึง 110,000 RPM ดูครับ อันนี้จะมีสองระดับนะ ก็จะมีเปิดแบบธรรมดาได้ หรือเพิ่มความแรงเข้าไป โอ้นะครับเดี๋ยวเราลองมา test ดูนะครับกับนี่กระป๋องดู โอ้โห ต้องบอกว่าแรงมาก ดู ดูกระป๋อง <laughs> นี่ครับแล้วก็สามารถปรับนะครับปรับแบบธรรมดาได้เปิดไว้ตลอดอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป่าไปได้เรื่อยๆนี่นะครับ เป่าไปได้นะครับหรือว่าจะเปิดโหมดยิงเลยยิงแรงเลยนี่นะครับ โอเค นี่นะครับตัวนี้ก็จะมีจอ LED ให้ใช้หัวชาร์จแบบ Type C แล้วก็ตัววัสดุนี่จะเป็น 3D printer นะครับหัวสามารถเปลี่ยนได้ถึง3หัวนะครับเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับถึง3หัวนี่หัวนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนได้ นะครับนี่ตอนนี้สำหรับแบบเป่าแบบ จอนะครับ นะครับแต่ถ้าใช้งานทั่วไปก็เป็นหัวนี้ดูครับ <laughs> นะครับแล้วก็มีกล่องให้นี่นะครับครบเซต แล้วก็ด้านหลังถอดได้นะครับมีวงแหวน นะครับสามารถถอดได้แยกชิ้นส่วนได้นะครับ ใครสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ Jet Fan นะครับหรือพัดลมพลังเทอร์โบตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม